ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาในเขตเทศบาลนครแม่สอด ยังคงสืบสานประเพณีการลอยกระทง ในรูปแบบ New Normal ค่ะ
ที่วัดมณีไพรสนชุมชนมณีไพรสน สะพานบ้านป้าเกิด ชุมชนสันต้นปิน สะพานชุมชนวัดดอนชัย และที่บริเวณท่าน้ำหลังวัดชุมพลคีรี ชุมชนชุมพลพัฒนา ชาวชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ยังคงสืบสานประเพณี การลอยกระทงในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ของชุมชนต่างๆ ในรูปแบบ New Normal และการระมัดระวังในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย การสวมใส่หน้ากากอนามัย ใช้เจลล้างมือกันทุกคน ส่วนทางวัดชุมพลคีรี ชุมชนชุมพลพัฒนา อาจหนาแน่นไปด้วยชาวไทยและชาวเมียนมา แต่ยังคงปฏิบัติตามกฎของสบคจังหวัดตากกำหนดไว้ และมีการนิมนต์พระสงฆ์มากล่าวบทนำคำขอขมา พระแม่คงคา ส่วนชุมชนสันต้นปินและที่ชุมชนดอนชัย มีการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าแม่น้ำเพื่อนำปัจจัยในการทำบุญ มาพัฒนาแม่น้ำลำคลองบริเวณใกล้เคียงที่ตนเองอาศัยอยู่ ซึ่งประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ยังคงอนุรักษ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีลอยกระทง ด้วยการลอยกระทงในคืนของวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา ตรงกับวันลอยกระทง เป็นวันเพ็ญเดือน 12 เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวพุทธ ในการอนุรักษ์วัฒนธรรม สืบสานประเพณีอันดั้งเดิม ที่สืบทอดติดต่อกันมา ชั่วลูกชั่วหลาน วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติ ตามปฏิทินจันทรคติล้านนา มักจะตกอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายน ตามปฏิทินสุริยคติ ประเพณีนี้กำหนดขึ้น เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา บางหลักฐานเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำ นำทามหานาที และบางหลักฐานก็ว่าเป็นการบูชาพระอุปคุตตอรหันต์หรือพระมหาสาวกสำหรับประเทศไทย ประเพณีลอยกระทงได้กำหนดจัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป ในวันลอยกระทง ผู้คนจะพากันทำกระทงจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตกแต่งเป็นรูปคล้ายดอกบัวบาน ปักธูปเทียน และนิยมตัดเล็บ เส้นผมหรือใส่เหรียญกระสาบลงไปในกระทง แล้วนำไปลอยในสายน้ำ ในพื้นที่ที่ติดทะเล ก็นิยมลอยกระทงริมฝั่งทะเล เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ไป นอกจากนี้ยังเชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคาด้วย